ยอดขาย PPV 7 เดือนแรกมาแล้ว Mu-X แซง Fortuner เรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้เป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูยอดขายรถในกลุ่ม PPV นะครับ มีเรื่องที่น่าสนใจแบบมาก ๆ เลยนะ ก็คือทางด้านของ Mu-X ตัวใหม่นะฮะ เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดเดือนนี้นะครับ ถือว่าเป็นเดือนแรกเลยนะฮะ ที่ทางด้านของ Isuzu Mu-X นะครับทำยอดขายแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับแซง Fortuner เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าภาพนี้น่าจะเกิดขึ้นไม่บ่อยอย่างแน่นอน เป็นยังไงจะค่อยๆไล่เรียงแต่ละประเด็นเลยนะครับ พามาเริ่มต้นดูจากประเด็นแรกนะฮะ ประเด็นแรกก็คือยอดขายรายเดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าดูยอดขายรายเดือนกรกฎาคมปี 67 นี้ ในกลุ่ม PPV นะครับทำยอดขายรวมกันอยู่ที่ 2,959 คันนะครับ ติดลบลงไป 36.9%นะฮะ ติดลบลงไปเยอะน่าดูเลยนะครับ แต่พอดูยอดขายรวมกัน 7 เดือนนะครับ รวมกันทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะฮะ ยอดขายรวมกันอยู่ที่ 21,748 คัน ติดลบลงไป 42.7%นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกลุ่มนะฮะที่ติดลบเยอะที่สุดนะฮะในรถกลุ่มต่างๆ ที่มีในไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ EV รถน้ำมัน รถกระบะอะไรก็แล้วแต่นะครับ PPV ที่ถือว่าสาหัสที่สุด แต่ก็ยังพอมีความหวังอยู่นะครับ ก็คือทางด้านของ Isuzu Mu-X นะฮะที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ และล่าสุดนี้แซง Fortuner ขึ้นมานะฮะอาจจะทำประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ซึ่งปกติแล้วนะฮะทาง Fortuner ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลนะครับ แต่ปีนี้ Mu-X น่าสนใจจริงๆ อาจจะค่อยๆไล่เรียงแต่ละอันดับเลยนะครับ พามาเริ่มต้นดูที่อันดับ 5 นะฮะ อันดับ 5 ก็คือ Nissan Terra Nissan Terra ทำยอดขายเดือนล่าสุดเหลือเพียงแค่ 15 คันนะครับ ติดลบลงไป 79.5% แล้วพอดูยอดขายรวมกัน 7 เดือนนะฮะ อยู่ที่ 246 คัน ติดลบลงไป 66.5%นะฮะ นิสสันเทอร่าณปัจจุบันนะครับ โอ้โห ถ้าดูทางด้านของยอดขายต้องบอกว่าเหลือเพียงแค่ 10 กว่าคันเท่านั้น ยอดขายนี้นะฮะต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะมีโมเดลใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆไหมสำหรับทางด้านของนิสสันนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมานะฮะอยู่ที่อันดับ 4 อันดับ 4 ก็คือปาเจโร่ มิตซูบิชิปาเจโร่นะฮะโอ้โหอาการหนักไม่แพ้กันนะครับทำยอดขายเดือนล่าสุดเหลือเพียงแค่ 91 คันเพื่อนสมาชิกครับเป็นไปได้ยังไงฮะติดลบลงไป 57.3% แล้วก็พอมาดูยอดขายรวมกัน 7 เดือนนะครับอยู่ที่ 943 คัน ติดลบลงไป 44%นะครับทางด้านของ Mitsubishi Pajero Sport นะฮะยอดขายนี่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับเหลือเพียงแค่หลัก 10 แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่านะฮะปกติกันเรสซิ่งเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกันเนาะรถที่เป็นกลุ่ม PPV นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นฐานเดียวกันกับรถกระบะนะครับนั่นหมายความว่านะฮะรถกระบะหน้าตายังไงรถ PPV ก็ควรจะหน้าตาใกล้เคียงกันนะครับแต่ Mitsubishi นะฮะตอนนี้ทางด้านของ Triton เขาปรับหน้าใหม่ไปแล้วนะฮะปรับมานานแล้วด้วยนะครับทางด้านของ Pajero Sport ยังไม่ปรับหน้าตามอันนี้ต้องจับตาดูแล้วกันนะครับว่า Pajero Sport จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูที่อันดับ3นะครับอันดับ3ก็คือ Ford Everest Ford Everest ทำยอดขายเดือนล่าสุดน่าสนใจนะฮะตัวเลขดูดีเลยอยู่ที่760คันติดลบลงไป 19.8% ในเดือนล่าสุดนะฮะยอดขายรวมกัน6เดือนอยู่ที่ 5,023 คันติดลบ 22.4% นะครับ ตัวยอดขายต้องบอกว่าดูดีขึ้นพอสมควรนะครับน่าจะเกิดจากทางด้านของตัวยอดจองในช่วงของงานมอเตอร์โชว์นะฮะตอนนี้เริ่มจะมีส่งมอบกันไปหลายคันแล้วว่าอย่างนั้นนะครับเอเวอเรสต์เองก็ทำยอดขายเนี่ยตีตื้นขึ้นมาว่าอย่างนั้นนะครับปกติเดือนก่อนนะติดลบเละเทะเลยนะฮะแต่พอมาเดือนนี้นะครับถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเป็นรถสมรรถนะสูงนะครับราคาก็อาจจะสูงสักนิดนึงนะสำหรับตัวใหม่ล่าสุด Everest V6 นะครับแต่ถือว่าเป็นรถที่แรงแบบขั้นสุดเลยนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ2อันดับ2ไม่น่าเชื่อนะครับแชมป์คนเก่าคนเดิมนะครับ Toyota Fortuner ตกอันดับมาอยู่ที่อันดับ2ได้ยอดขายเดือนล่าสุดอยู่ที่933คันติดลบลงไป 47.5% นะฮะ โอ้โหภาพนี้ผมว่าหลายๆท่านไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องของ Fortuner ขายต่ำกว่า 1,000 คันต่อเดือนนะครับและตกอันดับมาอยู่ที่อันดับ2แล้วมาดูยอดขายรวมกันนะฮะณปัจจุบันถ้ารวมกัน7เดือนนะ Fortuner ยังคงเป็นเบอร์1นะครับด้วยยอดขายที่ 7,847 คันนะฮะยังถือว่าดูดีนะสำหรับยอดขายรวมกันยังเป็นเบอร์1อยู่นะครับแต่ยังติดลบอยู่ที่ 33.3% โอ้โหตัวเลขนี้ต้องบอกว่าลบลงไปเยอะน่าดูนะฮะแต่ถือว่าเป็นปีที่ทางด้านของ Fortuner นะฮะถูกท้าทายหนักที่สุดตั้งแต่เคยมี Fortuner มานะฮะเพราะปกติ Fortuner จะเป็นเบอร์หนึ่งต้องบอกว่าตลอดกาลเลยนะครับไม่มีรุ่นไหนมาเทียบเคียงได้เลยนะปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่อาจจะเจอคู่แข่งแซงเข้าป้ายเป็นอันดับหนึ่งอาจจะเป็นปีแรกนะครับที่ Fortuner เนี่ยอาจจะตกไปอยู่ที่อันดับ2เดี๋ยวต้องจับตาดูนะฮะทีนี้มาถึงที่อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งที่ต้องบอกว่าไม่ผิดคาดเลยนะฮะก็คือ Isuzu Mu-X ตัวใหม่ล่าสุดนะครับทำยอดขายเดือนล่าสุดขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งด้วยยอดขายที่ 1,160 คันโอ้โหยอดขายนี่ถ้านับตามอันดับถือว่าดูดีเลยนะครับแต่ถ้าดูที่ตัวเลขนะยังคงติดลบอยู่นะครับติดลบลงไป 50.8% แต่ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่หลายท่านอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพนี้สักเท่าไหร่นะครับที่จะมีรถสักคันหนึ่งนะฮะในกลุ่มรถ PV ด้วยกันนะครับแซง Fortuner เข้าไป Mu-X ถือว่าทำผลงานได้ดีมาก เป็นตัวใหม่ล่าสุดสดๆซิงๆเลยนะฮะหลายๆท่านคงจะอยากได้เหมือนกันนะครับมาดูที่ทางด้านของตัวยอดขายรวมกัน7เดือน 7 เดือนเนี่ย Mu-X ทำยอดขายยังคงเป็นเบอร์2นะครับแต่ว่านะฮะยอดขายต้องบอกว่าจี้ Fortuner น่าดูนะเพราะว่ายอดขายของ Mu-X เนี่ย7 เดือนอยู่ที่ 7,089 คันนะฮะติดลบลงไป 50.4% โอ้โหแต่ติดลบเยอะจริงๆนะครับแต่ว่าตัวเลขนี้นะฮะไม่นานนะครับผมว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับมีโอกาสนะ Mu-X อาจจะแซง Fortuner ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะณปัจจุบันนะเขาตามมาอยู่เนี่ยถ้าเอาตัวเลขคร่าวๆอยู่ที่ราวๆ700 กว่าคันเศษๆเท่านั้นนะครับโอ้โหนี่ถือว่าจะเป็นปีแรกเลยนะครับอาจจะเป็นไปได้นะที่ได้ของ Mu-X ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับใหม่ๆสดๆซิงๆเหมือนกันที่ซิงแจ้งนะครับจะทำผลงานได้ดีแน่นอนในช่วงปลายปีแต่ต้องรอดูนะครับว่าจะทำผลงานได้ถึงขั้นแซง Fortuner ไหมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้ไหมนะครับแต่วันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ